สวัสดีค่ะมอมอค่ะ วันนี้เป็น ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้มอมอจะพาทุกคนไปเที่ยววัดไปเยี่ยมวัดนะคะ คือเป็นวัดใกล้บ้านที่มีพระอาจารย์หนึ่งนะคะ เป็นที่เคารพนับถือของมอมอนะคะ แล้วมอมอก็ได้เขาเรียกว่า เอ่อถวายถวายน้องเฟ้นบูลด็อกให้ท่านไปดูแลไว้เป็นเพื่อนนะคะ แต่ทีเนี้ยท่านรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันมีเห็บหมัดไปรังควานเยอะเลย วันนี้มอมอก็เลยจะไปที่วัดนะคะ เพื่อไปเช็คไปสำรวจดูว่ามันมีเห็บหมัดเยอะแค่ไหน มันมีน้องหมากี่ตัว เราจะได้เตรียมตัวยาเตรียมน้องฟ้าเตรียมแชมพูของเราไปนะคะ แล้วก็อีกอันนึงไม่ใช่ว่าอุ๊ยอยากจะไปอาบน้ำให้หมาที่วัดแล้วก็ไปได้เลย ทุกคนค่ะต้องไปดูด้วยว่าน้องหมาที่วัดเนี่ยมันเชื่องไหม เราจะอาบเองหรือเปล่า หรือว่าเราจะให้หลวงพ่ออาบให้นะคะ งั้นวันนี้มอมอจะพาทุกคนนะคะ ไปสำรวจวัดนะคะว่าหลวงพ่อต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างไปค่ะขึ้นรถกันนะคะ คือเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ระหว่างเดินไปขึ้นรถเนาะคือน้องหมาที่วัดเนี่ยเขาเป็นหมาวัดเขาชอบพระเขาอยู่กับพระก็จริงแต่เราอะเราคนไปที่จะไปดูแลเขาเนี่ยเราเป็นคนแปลกหน้านะคะ ดังนั้นเราต้องไปดูก่อนว่าเขาเชื่องมากไหมไม่ใช่อยู่ดีๆไปจับเลยอุ้ยตายแล้วโดนกัดมานี่แย่เลยนะคะแทนที่จะได้บุญนี่ได้บาปเลยนะคะ ไปค่ะงั้นเราไปสำรวจวัดกันก่อนขึ้นรถค่ะ
คินัว คินัวลุกขึ้นสิ เฮ้ย ลูกเพิ่น คินัวลุกขึ้นสิ คินัว มานี่แล้วมานี่แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นสิ ลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิมานี่แล้ว มานี่มาไหนดู เร็วเร็วลุกขึ้นมา ค่ะเดี๋ยวแม่ดูนี่ก่อน นัวกินัว
คีรี
นัว
คีนัวคีนัว
กินัวลุกขึ้นสิ
คีนัว สองตัวนี้คีนัวกับอีซี่
เฮ้ยหมัดเต็มเลย
คีซี่คีซี่ คีนัวคีนัว ลุกขึ้นสิคะ คีนัวลุกขึ้นสิ แต่รักมีน้อยลงไป รักเธอ แต่รักมีน้อยลงไป